จาสวัสีท่านผส้มยิงยับจอมอขอมาเทไดเกี่ยวกับการที่จะเปิดเส้นทางรถไฟลาวจีนซึ่งว่าเป็นเส้นทางรถไฟความไวสูงแล้วก็เป็นเส้นทางประวัติศสาสตร์ของศาสตร์ลาวที่จะมีรถไฟคมไวสูงและก็ยังเป็นเส้นทางแห่งมิตรภาพระหวา่างลาวจีนเืยว่าซบโปลาและซบโปจีนอีกด้วยก่อนจะหอดมือที่จะเปิดอย่างเป็นทางการก็ยิ่งมีข่าวเ,เข้ามาอัปเดตให้ทนผส้มนะครับผู้ยิ่งไ์เท่านั้นทนผู้ม่าสุดนี่มีการ แลนทดสอบรถไฟความไวสูงของเราอยู่ที่ซฟอรจีนเพราะข้าเจ้ากำลังมีการวางแผนเตรียมทีจะเอารถไฟขบวนนี้ขามาที่ซปโปโล่า,ลาในเดือนพันจิสิมานนี้เท่าน,นาผู้ชมที่ว่าเห็นแล้วกับฟูซิลวาอูสวยงามสะดุดตาหลายท่านผู้ชมเจ้าก่อนอื่นหล้ยคนก็ให้ความสนใจเกี่ยวกับเส้นทางรถไฟเล่าจีนว่าบางคนก็ว่าเป็นเส้นทางรถไฟความไม่ปานกลาง บคนกับว่าเป็นสินทางไฟความไม่สูงสนันเมนี้เฮามีข้อมูลมาให้ท่านผู้ชมวงไอหับผู้ว่าสินทางรถไฟให้จุดนี้เป็นสินทางรถไฟระว่าไว้ปันกลางเป็นสินทางรถไฟควมไปสูงในงกนะู้ชมเจ้าตามเรื่องข่าวที่มาให้หูวว่าสําหรับรถไฟเหล่าจีนรุ่น CR 2 0 0 J สามารถเ่นด้วยความไวอยู่ทีหนึ่งหอยสิกิโลเมตรหา2องหยสิกิโลเมตรต่อชั่วโมง ตามหลักการที่จะเอิ่นแมนรถไฟความไวสูงประเภท h h r High Speed Railways ประเภทที่หนึ่งเสรงปัจจุบันบบมีขอกำหนดสากลในการเอิ่นว่ารถไฟความไวปานกลางมีแต่ความไวสูงหรือว่า High Speed นั่นเองความไวสูงสุด Very High Speed และความไวสูงสุดพิเศษแมน Super Ultra High Speed ขบวนรถไฟ CR200J ที่จะนำใส่แลนเทิร์เส้นทางรถไฟเวียงจันทร์บอเต็มแมนมีความไวสูงที่สามารถแลนได้1นหอยกิโลเมตรหาอหอยกิโลเมตรต่อสุมโมงซึ่งออกแบบเขากับผ่าภูมิสันฐานของประเทศเลาาและสวยหักษาสภาพแหวดล้อมลดการปล่อยกา๊าซซึ่งนับว่าเป็นจุดพิเศษของโครงการรถไฟเราจีนเจาา้าานูสชมนี่จะเป็นข้อมูลที่ ว่ารถไฟที่เข้าจะใสในปัจจุบันนี้แม่นอนอยู่ในรถไฟความไวสูงซึ่งวับจัดเป็นประเภทหนึ่งของรถไฟความไวสูงเพราะว่าจะมีทั้ง3าสีเลยกันซึ่งความไวสูงจะหอกว่า h ไฮส e ีดความไวสูงสุดเวดี h Speed และความไวสูงสุดพิเศษแมนซูเปอร์อุลตร้าไฮสปีดจะกทั้หมนวนอกนั้นสำหรับขบวนรถไฟของแต่และขบวนแมนว่าจะมีความหมายที่แตกต่างกัน ซึ่งความหมายที่เป็นมงคุณแก่ประเทศสาธาเมืองประเทศเลาหหาหลายที่สุดที่สุดน่นก็แมซื่อรถไฟหลาดซางนรับผู้เาเบเกี่ยวกับการแล่นทดสอบคือว่าแดนนําขบวนเพื่อจะเขามาที่ชาระหวางาจีนให้ท่านู้ชเบคือว่าเหล้วครับรู้สรูสึสง ท่านผู้ชมเป็นอะไรันน้นนเป็นความคืบหน้าที่เขาานำมาฝากมาตอนซึ่งย้ำอีกเทนึงว่าโครงการเส้นทางรถไฟล้าจีนแมนโครงการรถไฟความไวสูงซึ่งว่าเป็นไฮสปีดนั่นเองท่านผู้ชมและการมีการแรนยอยู่ทีระว่างเวียงจันทร์นครวิ่งจันทร์หาเมืองกาสีสามารถแร่นได้ถึงสองหอยสิกิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่แน่นอนอยู่แล้วเป็นคงจะบสปีดครับ โซ่หอยซิปเดบราธาอยากสปีดกับสปีดได้ห่อโซ่หอยซิปกิโลเมตรต่อสมมมมม่วนโมงแล้วนอกจากนั้นจากกาซีขึ้นไปหาไซเดนบอเต็มลาวจีนสามารถแดนน 1, ิมมมแนได้หนึ่งหอยหกสิบกิโลเมตรต่อส่วนโมงแต่ราธาเรแท้ๆก็ต่ำกว่า1นึหอยแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงอันนี้แม่นเป็นข้อมูลที่ต่างอิงมาให้ัคู่ที่ว่าไฮบรอดตมป,ปากเต็ีข้ามโลกว่าเส้นทางรถไฟลาวจีนแม่นเส้นทางรถไฟความหวสูงโมเมนต์เส้นทาง โมเนรถไฟพมไม่ปันกลางคือบางคนขอนใจคือบางซื้อเขาจะว่าหลับรถไ,ไฟพมไม่ปันของปันกลางประมาณนั้นแต่แต่ว่าซื้อตามนักฐานซื้อตามทางการหรือว่าซื้อตามสากคนทีอ่นานอนอยู่ในขบวนรถไฟที่เพิ่จัดรับมาโ่มีความไมยทีคำใส่ป่ารถไฟพรมไบปันกลางโมมีมีแต่เป็นรถไฟพรมไบสูงรถไฟพมไมใสูงสุดแล้วก็รถไฟสูงสุดพิเศษ ก็คือ High s ไ e สปีดะกรเวลีไฮสปี Very high speed, ดยกระรถไฟอัน,นาคต ultra high speed อันนี้เป็นการที่นํามาฝากมาตอนทางโซ่บางเราคงจะถือใจถือใจจะเรียกว่า subscribe และกดแ h a r e ให้เด้อแล้วเขาก็จะมาเจอกันในคลิปต่อไปสบายดี